สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีมไปเจอขอทานคนนึงน่าสงสารมากเลย นี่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 ไงคะ คนนี้เลยค่ะ นี่คุณคะ คุณอยู่แถวนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
เออ ก็หลายเดือนแล้วล่ะครับ
โห แล้วนี่กินข้าวกินปลามาหรือยังคะเนี่ย
ยังเลยครับ ผมไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว
อุ้ยน่าสงสารมากเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แบบนี้บีมจะไม่ช่วยเขาได้ยังไงล่ะคะ จริงไหม อ่ะ นี่ค่ะเบอร์เกอร์บีมให้ รับไปสิคะ
จริงเหรอครับ ให้ผมจริงๆเหรอครับ
จริงค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ บีมให้
ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณเป็นคนดีจริงๆเลย ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ภารกิจของบีมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะอ๋อแต่อย่าลืมนะคะ การให้คือพลังแห่งความสุข และทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย เอามานี่
เอ้า คุณให้ผมแล้วไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยโง่แบบนี้ไง ถึงไปได้แค่ขอทาน นี่ ฉันบอกให้เอาบุญนะ ที่ฉันทำ ฉันแค่อยากสร้างภาพเรียกยอดไลค์ยอดแชร์แค่นั้นแหละ
งั้นคำพูดสวยหรูที่คุณพูดมา คุณก็โกหกนะสิครับ
อุ๊ย ฉันไม่ได้โกหกนะ แต่ที่ฉันทำเขาเรียกว่าธุรกิจจ้า คนสมัยนี้เขาชอบดูอะไรแบบนี้แหละ เออ นี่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  เมื่อกี้เนี่ย คนดูไลฟ์ฉันเยอะมากเลยนะ สงสัยเขาน่าจะชอบความรันทดของแก แกลองทำแบบฉันดูบ้างไหมล่ะ เงินดีอยู่นะ แค่มีกล้องตัวเดียวก็ทำได้แล้ว
แล้วผมจะไปหาเงินจากไหนซื้อกล้องล่ะครับ
เออจริงด้วย แกมันขอทานข้างถนนดีเนอะ งั้นก็ ฝันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
คุณ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะ ฉันให้
คุณให้ผมจริงเหรอ
จริงสิ ท้องร้องดังขนาดนี้ หิวอยู่ใช่ไหมล่ะ
เออ ไม่ใช่ว่าคุณถ่ายรูปเสร็จแล้ว คุณก็จะเอาคืนหรอกนะครับ
อะไรของคุณเนี่ย ฉันจะทำแบบนั้นทำไม อ่ะ ฉันให้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ใจเย็นๆ ค่อยๆกินก็ได้
อืม หืม ของดีๆแบบนี้จะเอาไปให้ขอทานได้ยังไง คนแบบนั้นไม่เหมาะกับอาหารดีๆแบบนี้หรอก อย่าหวังว่าจะได้เงินจากฉันเลยไอ้พวกโง่ <laughs> หืม ฮัลโหลค่ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามบีม ที่บีมทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าใจรักแล้วก็สงสารนะคะ ฮะ จะ support คอนเทนต์ของบีมให้ค่าจ้างหนึ่งล้าน ได้ค่ะได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ คะ ให้บีม ออกเงินก่อนเหรอคะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเรื่องนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วงั้นถ้าบีมทำงานเสร็จเดี๋ยวบีมส่งเลขบัญชีไปให้นะคะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ย ไม่คิดไม่ฝันเลยนะเนี่ยว่าแบรนด์ดังระดับโลกจะมา support ฉันเฮ้ย เฮ้ยจะรวยแล้วจะรวยแล้วจะรวยแล้วจะรวย อืม จ้าเอ๋สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้บีมเอาของเยอะแยะขนาดนี้มาทำอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เสื้อผ้าใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะเดาออกกันหรือยังเอ่ย ถูกต้องค่ะบีมจะเอาของพวกนี้ไปบริจาคค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าผู้โชคดีของเราคือใคร เต๊ะเต๊ะ พ่อหนุ่มผู้น่าสงสารของเรานี่เองอุ๊ยแต่ตอนนี้เราจะเรียกเขาแบบนั้นไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเรียกเขาว่า พ่อหนุ่มลัคกี้แมนอุ๊ย
คราวนี้คุณจะให้ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เหมือนกับวันนั้นที่
ที่ที่ไม่อิ่มใช่ไหมคะแหมบีมก็ลืมคิดไปค่ะว่าตัวโตขนาดนี้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้เดียวมันจะไปอิ่มได้ยังไงเนาะ แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าแก้ตัวแล้วกันเนอะ อ่ะมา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 ขอบคุณคนดูหน่อยเร็ว อ่ะเร็วสิขอบคุณคนดูหน่อย
ขอบคุณครับ
อินฟูคนนี้นี่เป็นคนดีจริงๆเลย
นี่คุณรู้ไหมว่าของบริจาคพวกนี้เนี่ยมันสามารถทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยนะ
ครับ
ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนมากเลยนะคะที่คอยสนับสนุนบีมมาโดยตลอดถ้าไม่มีทุกคนบีมก็ไม่สามารถทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นได้ช่วยกันติดตามบีมแล้วกอบกู้โลกไปด้วยกันนะคะเอ้า โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
โอ้ เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเหรอเนี่ย โอ้เสื้อผ้าใหม่เต็มไปหมดเลย โอ๊ย คุณตีผมทำไม
อย่าเอามือสกปรกสกปรกของแกมาจับข้าวของของฉันนะนี่มันจะเสียหายหมด
อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนคุณก็ทำแบบนี้ คุณนี่มันลวงโลกจริงๆ
นี่ คนขอทานแบบแกมีหน้าอะไรมาด่าฉัน ฉันจะให้หรือไม่ให้มันก็สิทธิ์ของฉันนี่มันเงินฉัน
เฮ้ย ทำไมเป็นงี้ล่ะ
แต่จะว่าไป แกนี่มันก็ลัคกี้แมนจริงๆเนอะ แค่ฉันถ่ายคลิปแกแป๊บเดียว ก็มีเจ้าของแบรนด์ดังระดับโลกมาจ้างฉันรีวิวแล้ว แกนี่มัน ตัวเงินตัวทองจริงๆเลย
นี่คุณ ถึงผมจะเป็นแค่ขอทาน แต่ผมก็ไม่เคยหาเงินด้วยวิธีต่ำๆแบบคุณหรอก คุณนี่มัน ต่ำยิ่งกว่าขอทานซะอีก
นี่แกด่าฉันต่ำเหรอ ปากดีนะนะ
ถ้าคุณทำร้ายเขา ฉันแจ้งตำรวจจับคุณแน่
แกเป็นใคร เป็นญาติมันหรือไง
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
เห็นเหรอ แล้วไง เธอใหญ่มาจากไหน จะทำอะไรอินฟลูชื่อดังอย่างฉันได้
ทำอะไรได้น่ะเหรอ
จะโทรฟ้องแม่เหรอจ๊ะ อย่าบอกนะว่า เธอคือ
ใช่ ฉันนี่แหละ เจ้าของแบรนด์ที่จ้างเธอ
เออคือคือคือ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นแค่การแสดงค่ะ
โกหก
แกเงียบปากไปเลยนะ
อย่าไปเชื่อเขานะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันเชื่อคุณ ฉันขอยกเลิกสัญญาจ้างทั้งหมดกับเธอ และเธอจะไม่ได้เงินจากฉันแม้แต่บาทเดียว เราไปจากที่นี่กันเถอะค่ะ
ครับ
ไม่นะไม่เดี๋ยวก่อนสิคะคุณคุณ
อ้อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชีวิตอินฟูของคุณคงจบตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว โชคดีนะคะ
คลิปเหรอ เฮ้ยค่าจ้างก็ไม่ได้ชื่อเสียงก็มาพังอีกโอ้ยหมดแล้วชีวิตฉัน โอ้ย โอ้ย
โอ๊ย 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 คุณคะ คุณช่วยฉันด้วยค่ะ ผมฉันติดค่ะคุณ
อยู่เฉยๆนะคุณ
โอ๊ย คุณจะทำไมอ่ะอย่า ผมฉัน นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ก็คุณบอกให้ช่วย ผมก็ช่วยนี่ไงครับ
อีกกี่เดือนผมถึงจะยาวเท่าเดิมเนี่ย แต่ว่าช่างมันเถอะ
นี่นาย เป็นรปภใหม่ใช่ไหม ฉันไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่ครับ
งั้นพาฉันไปห้องประชุมหน่อยสิ
ห้องประชุม ห้องประชุมตึกสองเหรอครับ
ใช่
ได้ครับ
เขียนดีๆล่ะ
ครับ
<laughs> สมน้ำหน้ามัน ผมขาดเป็นกระจุกขนาดนี้ ป่านนี้ มันคงหนีกลับบ้านไปแล้วแหละ <laughs>
นั่นสิคะ
กำจัดยายน้องสาวตัวแสบไปซะได้ก็ดี ยังไงบริษัทนี้ก็ต้องถูกขาย ฉันจะได้เป็นคนครอบครองสมบัติทั้งหมด <laughs>
อย่าลืมส่วนแบ่งของฟ้าด้วยนะคะเดี่ยว
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าขายบริษัทได้ เราก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐี ทีนี้แหละ เราก็จะได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการ <laughs>
เนี่ยนายรปภคนใหม่
ผมมีชื่อนะครับ ผมชื่อมิ้ว ช่วยเรียกชื่อด้วยครับ
เรียกอะไรก็เหมือนกันนั่นแหละ ยังไงก็เหมือนฉันเรียกนายอยู่ดี
แล้วมีอะไรครับ
ช่วยนวดขาให้ฉันหน่อยสิ ฉันเมื่อย
ได้เลยครับ คุณเจ้านาย
นี่ นวดให้มันเหมือนคนมีแรงหน่อยสิตัวเบิ่มเทิมแต่แรงเท่ามด
แบบนี้ได้ไหมครับเจ้านาย แต่ถ้าเจ้านายยังไม่รู้สึกอีก ผิวหนังเจ้านายก็คงไม่ใช่คนแล้วล่ะครับ
นี่นายพูดประชดฉันเหรออยากโดนไล่ออกหรือไง
ไม่ทราบว่าเจ้านายปวดหัวได้หรือเปล่าครับ
ปวด ทำไม
เป็นไงครับ สบายขึ้นไหมครับ
นี่นายเมื่อกี้นายเพิ่งนวดเท้าให้ฉันไม่ใช่เหรอ หืม ระวังหน่อยสิเดี๋ยวโดนเท้าฉัน
ไม่โดนหรอกครับเจ้านาย
ทำไมมันถึงยังกล้ามาที่นี่อีกล่ะคะ
มาก็ดีแล้ว นี่เยวาแกได้ขายหุ้นในส่วนของแกหรือยัง ฉันขายของตัวเองไปหมดแล้วนะ
พี่จะขายพี่ก็ขายไปสิทำไมต้องบังคับให้วาขายด้วย
แกต้องขายทิ้งไปซะ ถ้าแกไม่ขายหุ้นก็ขายบริษัทนี้ไม่ได้นะสิ
แล้วทำไมวาต้องทำตามที่พี่สั่งด้วย วาตั้งใจไว้แล้ว ว่าวาจะเรียนรู้งานแล้วก็บริหารต่อยอดจากสิ่งที่คุณพ่อกับคุณแม่สร้างไว้
แกคิดเหรอว่าแกจะบริหารงานต่อได้สักวันมันก็ต้องเจ๊งพอถึงวันนั้นเงินสักบาทแกก็จะไม่มี เผลอๆคงมีหนี้ท่วมหัวฉันอีก
เออ ผมว่าค่อยๆคุยกันดีกว่านะครับ
วาจะรักษาบริษัทนี้ไว้ เพราะมันคือสิ่งสุดท้ายที่พ่อกับแม่ทิ้งไว้ให้ แล้วก็อย่ามาดูถูกกันเกินไป วาจะไม่ปล่อยให้บริษัทของพ่อกับแม่ เจ๊งไปง่ายๆหรอก
หืมนี่แก แกนี่มัน ไม่เคยได้ดั่งใจฉันเลยหืม หาเรื่องเจ็บตัวนะแก นี่เรื่องในครอบครัวฉันรปภอย่างแกไม่ต้องมายุ่ง
ไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีหน้าที่ปกป้อง และรักษาความสงบของที่นี่
แกจะปกป้องเจ้านายจนตัวเองเดือดร้อนเหรอ อยู่ให้เงียบๆ แล้วออกไปซะ
แต่ผมว่า คนที่ต้องโดนไล่ออกไป น่าจะเป็นพวกคุณมากกว่านะครับ
แกเนี่ยนะจะไล่พวกฉันออกรู้จักกันน้อยไปซะแล้ว
ฉันเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทนี้ คนที่มีอำนาจสูงสุดคือฉัน
หรอครับ คนที่ขายหุ้นไปแล้วอย่างคุณ ไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดคำนั้นนะ แต่ถ้าอยากจะไล่ผมออกจริงๆ ก็หาเงินมาซื้อหุ้นคืนให้ได้สิครับ แต่ผมขอคิดดูก่อนนะ ว่าจะขายให้คุณหรือเปล่า
แกพูดเรื่องอะไรของแก
ก็หุ้นในส่วนที่คุณขายไป ผม เป็นคนที่ซื้อไว้เอง
ไม่จริง รปภอย่างแกจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อหุ้นตั้งหลายล้าน
ใช่แกจะเอาอะไรมายืนยันว่าเป็นหุ้นของแกจริงๆ
นี่ไงครับ
ซีอีโอ
ซี อีโอ นี่ มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
นี่ ฉันก็ไม่ต้องขายหุ้นแล้วนะสิ
ครับ คุณมาเป็นหุ้นส่วนกับผมไหม
ได้สิคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
เออคือ ผมอยากจะขอโทษเรื่องเมื่อกี้ครับคือผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณเลยนะครับ
ใช่ค่ะช่วยลืมลืมมันไปได้ไหมคะยังไงเราก็คนกันเองอยู่แล้ว
ว่า เห็นแก่ความเป็นพี่น้องของเรานะแกให้พี่กลับมาทำงานที่บริษัทได้ไหม
ไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้วามีหุ้นส่วนแล้ว การจะตัดสินใจรับใคร มันไม่ใช่แค่วาคนเดียว
ผมขอปฏิเสธนะครับ เพราะผมไม่สบายใจ ที่มีคนที่เคยดูถูกผม มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในบริษัท
ท่านประธาน
เพราะคุณเลยเดี๋ยวเพราะความอีโก้ของคุณทำให้ฉันตกงานเลยเนี่ย
พวกคุณนั่นแหละที่อยากได้เงิน แล้วยุยงผมทำเรื่องแบบเนี้ย
แล้วมาโทษฉันได้ยังไงเล่า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน